สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ กับตัวใหม่ของเซลซาก้านะครับภาคเซลนะ
こいつを受け止める勇気があるか。
มา เบจิต้านะครับ
目障りだ。
ซุปเปอร์เบจิต้านะ ในที่สุด
消え失せろ。
ป๋าเบแอล
やはり完全体といっても大したことはなさそうだ。
เอฟ ตัวเดี่ยวๆก็มาสักทีนะครับ หลังจากที่ ไม่มีตัว แอล เอฟ เดี่ยวมานานนะ หลังจากบูอีโวนะครับ ก็ไม่มี แอล เอฟ เดี่ยวๆของป๋าเบ
とどめを刺してやる。
ออกมาเลยนะ โอเค แต่น่าจะเป็นร่างที่หลายคนไม่ค่อยชอบนะครับ ร่างนี้ซุปเปอร์เบจิต้านะครับ ร่างมั่นหน้านะ <laughs> ร่างมั่นหน้านะครับ ร่างนี้ อืม หัดเซล แต่ในในความเป็นจริงคือมันโดนเซลกระทืบนะครับ ร่างเนี้ย โดนเซลร่างสมบูรณ์กระทืบ
こいつを受け止める勇気があるか。
อืม
ファイナルス
Final Flash โอ้มทำอะไรเซลไม่ได้นะ ถ้าในถ้าถ้าตามเนื้อเรื่องนะทำอะไรเซลไม่ได้นะ เซลมันฟื้นได้อยู่ดี โอเค
手応えあったぜ。
ถ้า แอล เอฟ ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม นี่เลย โอเค นะครับสำหรับตัวใหม่ใน Gen Limited นะครับ Super Vegeta นะครับ
孫悟空の抹殺。
มีอีกตัวนะครับสปาร์กิ้งข้างตู้
それがドクター・ゲロの命令だった。逃がすん。
อ่าหมายเลขสิบหกนะครับ สปาร์กิ้งข้างตู้นะ
お前は絶対に破壊する。
ตอนแรกผมคิดว่า ไอตัวเนี้ยจะเป็น แอล เอฟ เว้ย
そこまでだ。
เออ แล้วก็พอตาย พอตายเกิดแล้วก็เป็น
計算通りだ。
โกฮังซุปเปอร์ไซย่าสอง อะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่นะ
そこだな。
เป็นสปาร์กิ้งธรรมดา
この力を使う時が来たのか。
แล้วก็ไม่มีตายเกิด ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อืม
放つ。
หมายเลขสิบหก โอเค หมดยัง อันนี้ถ้าไม่ตายนะระเบิดตัวเอง
何？
ใช่ไหมอ่า แต่ไม่ระเบิดนะเลยต้องเปลี่ยนแทนนี่ ประมาณนี้ ถ้าไม่ตาย
これが孫悟空を殺すために作られた俺の力だ。
โอเค เรียบร้อยนะครับ รูปอาร์ตสวยนะครับ ตัวนี้เนี่ย นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตู้กาชานะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ เข้ามาอยู่หน้าตู้กาชากันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับตู้ของซูเปอร์เบจิต้านะ แอล เอฟ เบจิต้า มาสักทีนะครับ เดียวๆนะ ตัวล่าสุดของ แอล เอฟ ของป๋าเบเนี่ย ล่าสุดนะ ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เป็นบูอีโวนะครับ ซึ่ง โอ้โห มันนานมากเลยอะ <laughs> แอล เอฟ เดียวๆของป๋าเบมาที แต่ว่าหลายคนน่าจะผิดหวังนะ หลายคนน่าน่าจะผิดหวัง เพราะว่าหลายหลายคนเนี่ย คือตามเพจอะตามเพจหรือตามกลุ่มของดราก้อนบอลของของคนไทยนะ เกี่ยวกับเอ่อดราก้อนบอลเลเจนด์ของคนไทยเนี่ย มีคนคาดเดาว่า เอ้ย จะเป็นหมายเลขสิบหก เออ มีตายเกิดแล้วกลายเป็นหางล่างสองอะไรประมาณเนี้ย หรือไม่ก็เป็นแบบหางล่างสอง ยู แอล นะ ซึ่งผมก็ คิดว่านะครับสำหรับ ไอ้ฮังระดับ ยู แอล อ่ะ น่าจะมีโอกาสมานะ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีอีกอีกสัก part หนึ่งอะสำหรับ saga นี้นะ เออ น่าจะมาอีกอีกตู้หนึ่งนะ ตู้ ยู แอล นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะดีใจนะ ที่มันเป็นป่าเบเดี่ยวๆนะ เพราะว่าป่าเบเดี่ยวๆมัน มันห่างหายไปนานอะนะเออโอเคอะ มาดูนะครับ รูป art กันนี่นะ ไอ้ร่างนี้เนี่ย มันสามารถชนะเซลล์ร่างสองได้นะ แต่มันเสือกไม่ทำนะครับ <laughs> คือมั่นหน้าไง มั่นใจในพลังของตัวเองที่ไปฝึกมาไง เออ เลยให้เซลล์ไปรวมร่างนะครับ จนเป็นร่างสมบูรณ์นะ อืม ไปดู หมายเลขสิบแปดจนเป็นร่างสมบูรณ์แล้วมึงก็สู้ไม่ได้นะ โดนกระทืบไปตามระเบียบนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ข้างตู้นะครับ ตัวเนี้ย ดีสุดในตู้แล้วสำหรับข้างตู้นะ โกฟีด อันนี้ก็โอ้โห เล่นไม่ได้แล้ว ไอ้นี่หนักเลยครับ ไอ้นี่ก็เล่นไม่ได้แล้ว มันไม่เก่งแล้วอ่ะไอ้ตัวนี้ผมผมว่าแม่งก็เล่นไม่ค่อยได้แล้วว่ะ โอ้โห ไอ้นี่หนักเลยขยะเลย อ่าอันนี้ข้างตู้นะครับ เอส พี Sparking หมายเลขสิบหก โอเค หลักๆที่อยากได้ก็ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นะครับ หรือไม่ก็ Go Feed แล้วกันนะ เพิ่มดาว นะ เพราะว่า Go Feed เนี่ยผมยังใช้ในการ พี วี พี อยู่นะ มันยังเก่งอยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะ เผื่อเอาไว้เล่นแบบ เป็นตัวโบนัสในกิจกรรมต่างๆ เออ แล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะ อยากได้อยู่แล้วนะครับ อัตราการออกนะครับ เวจิต้า ซูเปอร์เวจิต้าสีแดงนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ Sparking เอ้ย เอ่อ แอล เอฟ ข้างตู้นะครับ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ Sparking ธรรมดานะครับ ศูนย์จุดห้า นะ Sparking หมายเลขสิบหกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค ประมาณนี้ step นะครับ step หนึ่ง สามร้อยนะครับ step สอง ห้าร้อย step สาม เจ็ดร้อย step สี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก ฟรีนะครับ แล้วก็ step หนึ่งถึงห้าใช่ไหม ก็จะได้เหรียญนะครับ เหรียญก็เอาสะ เออ เหรียญก็สะสมนะ แล้วก็เอามาแลก ตั๋วเกลือได้นะ มาเปิด ตู้ตรงนี้นะ อ่า เหมือนกับตู้ทั่วๆไป โอเค ผมคงไม่เปิดเยอะนะ เพราะผมคิดว่าน่าจะมี part สองนะสำหรับ saga นี้ อาจจะเป็น ยู แอล โกฮางสองก็ได้ ใครจะ ใครจะไปรู้อ่ะ เออ ถูกปะ เออ นะครับ ถ้า ยู แอล โกฮางสองมาแล้วผมไม่มีเพชรเปิดนี่อนาเลย นะครับ คือแม่งต้องเป็นตัวที่เท่แน่นอนนะ นะ โอเคสำหรับตู้นี้ก็ เปิดทั้งสอง loop พอนะครับ วนสองรอบไม่ออกก็คือไม่ออกนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ซีเรียส โอเคมาเลยลุยเลยครับ ไป ไป เวิร์บ ตอนผมสุ่มซุปเปอร์สิบเจ็ดเนี่ย ออกตั้งแต่สามร้อยแรกนะ มาดูว่ารอบนี้จะดวงดีหรือเปล่านะครับ มาเมื่อกี้ลงหลายพอร์ตด้วยนะ แต่ไม่น่ามีไร ไม่น่ามีไรเสมออ่ะ ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่ไม่มีอะไรจริงด้วย มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ออกออกตั้งแต่สามร้อยแรกเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนะอ่ะต่อเลยห้าร้อยไป
おめえはオラに勝てねえ。
เวิร์บ สามพอร์ต ไม่น่ามีอะไรผมข้ามเลยดีกว่า เปิดไปก็เกลือเนี่ยเออเห็นไหม เจ็ดร้อยไปหูเร็วๆเลยว่ะ
おめえをぶっ
เฮ้ย ท้องฟ้าแดง ช่วยมีอะไรหน่อยได้ไหม <laughs> เออจะไม่มีอะไรเลย เผาลุงเปล่าเผาลุงเปล่า ไม่ลุง อย่าบอกนะไม่มีอะไรเนี่ย โอ้เสมออีกแล้วแปลงเป็นนางสามไม่มีหมัดมังกรไม่มีนะครับ เฮ้ยนี่มันอะไรกัน ดักเพชรกูแล้ว ดักเพชรกูแล้ว ไม่เป็นไรถือว่าได้คอนเทนต์แล้วกัน โอเค พันเพชรไปครับ
おめえはオラに
ออกไวๆหน่อยก็ดีนะโอเคดราก้อนบอลอันนี้มันการันตีตัวฟีเจอร์ใช่ไหม เออ ไม่มีอะไรเลย เผาลุงเผาลุงเผาลุงไม่ลุงเว้ย โบลี่ออก อุ้ยรับมอบฟีเซอร์มึง หน้านี้ กูนี่แหละหน้านี้กับมึงแล้ว เฟกเอาเป็น legend limited เอ้ย โอ้โหฟรีเซอร์ เฮ้ยอยากได้พ่อสึกได้ลูกกูเฮ้ยตัว legend เอ้ยจะไม่ใช่ว่ะ โอ้โห ถ้าข้างตู้มันโกฟีไปผมจะดีใจมากเลยเฮ้ยเสือเป็นทางนะผมไม่ได้เล่นด้วยตัวไอตัวหาเนี่ย
俺もちゃん
เฟกเอาเป็น legend limited
この戦い。
หมดละ หมดและดวงกูเนี่ย โอ้โหแปดดาวครับ แปดดาวไปแล้ว โอ้นี่ไงซูเปอร์เบจิต้า แต่เป็น เอส พี ตัวเก่านะครับ เฮ้ย แอล เอฟ ตัวขยะมาทำไม ไม่ได้อยากได้ ไป ตอนรอบฟรี
おめえはオラに
โอ้ท้องฟ้าแดงอีกแล้ว ผมอยากได้แบบท้องฟ้าโคโลกอะไรเงี้ย ท้องฟ้าโคโลกมันจะเป็นของดีไง บอลกิงกิเฮ้ยเผาลุงเผาลุงเผาลุง โบลี่ออกโอเค ได้เลยเปล่า กระจกแตกไหมวะ กระจกแตกที่เฮ้อตอนมันโดนมัดเนี่ยกระจกแตกคือปิดคลิปนะครับผมไม่เปิดต่อด้วย โยชา
少し本気出すか。
กระจกแตก ตอนโดนมัดขอร้อง
ほらよっと。
กระจกแตกผมยังไม่เคยเปิดได้เลยนะ กระจกแตกแตก แตก ไม่แตกว่ะโอ้โหแม่ง ยังไม่เคยได้กระจกแตกเลยนะครับผมเนี่ย มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันแต่ แอล เอฟ มาแน่นะ ตัวอะไรดีกว่า โอ้ยเอ้ยโอเคโอเค
これが第七宇宙の力だ。
โอเคโกฟีด โอเคได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ อย่างน้อยก็โกฟีดโอเค จะตัวเปล่า เฮ้ย
破壊しきれんほどの技を食らわ
โอ้โหเบจิต้าตัวนี้ แม่งเอ้ยผมเซ็นใครไปแล้ว โอ้โหบูอีโวครับ นี่แต่อย่างน้อยก็ได้โกฟีดว่าหกดาวนะครับทีนี้ผมก็จะเล่นมันขึ้น นะ โอเคโกฟีดหกดาวโอ้โหแต่เสียดาย ถ้ามันปิดท้ายแล้วเป็นเป็นแบบเป็นป่าเบตัวใหม่นี่ปิดคลิปได้เลยนะครับ อ่ะต่อ
おめえを
เฮ้ยนอกโลก นอกโลกยังไงวะเนี่ย นอกโลกเอ้ยจึ๊บ
行くぞ。
ลุงไม่ลุงโบลี่ออกอีกสักรอบมา อู้มันรับมอบ อย่างนี้จบแล้ว จบแล้ว นั่นไงโอ้โห มาเดี๋ยวให้อีก เดี๋ยววนอีกรอบนึงครับ ไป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 
おめえをぶっ
เฮ้ยหลายพอร์ตอยู่ หลายพอร์ตอยู่นะ เวจิต้าร่างมันหน้ามาหน่อย
くぞ。
ตัวใหม่เนี่ยอยากได้อยู่แล้วมา เฮ้ยตายปาเบมา ปาเบมา
何をしているカカロット。
สีม่วงเอ้ยโอ้โห
キューベジータ。
ผมจะพูดว่าให้มันเป็นร่าง ผมสีอะไรนะผมสีฟ้านะครับไม่ใช่ เป็นตัวนี้ครับนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย มาอะไรมะเนี่ย
俺に近づくな。
โอ้โหผมว่าทาเปียนแล้วแหละ
かなりのエネルギー。
กูว่าทาเปียนแล้วแหละสคริปต์เลย นั่นไง โอ้โห มึงนี่ ต่อครับต่อ
おめえをぶっ
เฮ้ย แอล เอฟ มาอีกมา มาอีกขอแจมแจม
オラの全力。
โอ้โหเนี่ยเฮ้ยสคริปต์ดีกว่าเปลืองเปลืองเวลาคลิปแล้วกัน <laughs> ในแชมป้านะผมยังไม่มีนะเอ็กตีม อีกสองพันแล้วก็พอละมา ลุย
おめえはオラに勝てねえ。
อู้ท้องฟ้าอย่างนี้แม่งแม่งเซ็งว่ะ เขาลุ้งเหรอวะเนี่ย เอ้ยไม่มีอะไรออกมาเลยบาดงบาดัก
オラの全力。
ยังไง โอ้โหเสมอจบครับ สคริปต์รัวๆครับงี้อู้เอ็กตีมล้วน อือหือ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ โกฟีดซ้ำมาวะนะครับ ไอ้เบจิต้ามึงนี่ทั้งมั่นหน้าทั้งทั้งเกลือนะมึงเนี่ยไม่ออกเหรอฮะ ไป
おめえをぶっ
ยังไงอะ อืม
オラの全力だ。
โอ้ฟรีเซอร์มันมอบงี้ผมก็จบดิ ไม่ออกจริงดิเฮ้ย โอ้โหเฮียเฮียเฮียแล้ว สองลูปไม่ออกครับ ไม่เป็นไรนะ สุดท้ายแล้วไป เฮ้ย เหรียญผมได้เก้าผมต้องเปิดอีกห้าร้อยอีก เพื่อจะให้เหรียญครบสิบนะครับ จะได้ตั๋วสองใบ โอ้โหเฮียไป
おめえを
โอ้โห ท้องฟ้าหนาเหลือเกิน ดวง แอล เอฟ ผมน่าจะหมดแล้วว่ะ ไม่น่ามีอะไรละ อืม ดวงผมเกลี้ยงแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย ปาเบร่างบูมาหน่อยดิ โอ้มันตายเลยว่ะ กูแพ้เลย โอ้โห มึง จบกัน จบกัน อ่าห้าสุดท้ายครับ
オラが相手だ。
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก เอ้ย หรือว่าจะมา โอ้โห อุตส่าห์สคริปต์นึกว่าจะมาตัวใหม่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ เป็นเซลล์ โอ้ย มาหลอกให้ดีใจ <laughs> โอเคครับ หมดแล้ว ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับโอ้ย ไม่ออกคือไม่ออกช่างมัน นะครับ ผมว่าหลาย ผมว่าหลายคนน่าจะข้ามมันเว้ย ตู้เนี้ย รอตู้ต่อไปดีกว่านะครับ เผื่อมันจะเป็นอัลต้าโกฮังร่างสองอะไรเงี้ย อ่า เดี๋ยวผมแลกตั๋วนะครับ มาเปิดตั๋วกันแล้วก็ปิดคลิป จบจบสักทีนะ มา โหลดนานเหลือเกิน เออ มาแล้ว ปึ๊บ มาสุ่มกันครับ สุดท้ายนะครับ เรท ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป๋าเบเท่านั้นนะครับ มา เรท ห้าเปอร์เซ็นต์ จะหลอกกูหรือเปล่าเนี่ย ไป
おめえはオラに
เฮ้ย เถาไปไปว่ะ
俺は
เถาไปไปว่ะ พอได้ลุ้นนะเว้ย อย่างเงี้ย เผาลุง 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 ขอเผาลุง
全力
ไม่ลุง เผาแดง โบลี่ออก ไม่มา เสมอครับ ตัวขยะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ミンの邪魔を。
นั่นไง ตัวขยะ โอ้ย สิบสี่ดาวครับ ตันแล้ว อ่ะ สุดท้ายแล้วไป ไป
おめえを
เอ้ย เถาไปไปกับขั้วโลก ขั้วโลกน่าจะดีอยู่ ขอปิดสวยๆ มาสุดท้ายเลยก็ได้ มาสุดท้ายเลยก็ได้ เผาลุง ไม่ลุงว่ะเหี้ย โบลี่ออก ไม่มาด้วย โอ้โห โคตรเวรเลย ดันชนะด้วย โอ้โห อย่างนี้กันเรียบร้อยสิครับ
このスーパーサイヤ人ブルーで貴様を葬ってやる。
บาเบบลูโอ้โหเกลือ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตู้นี้ปิดคลิป ถือซะว่าได้โกฟีดหกดาวมาแล้วกันนะครับ ตัวอื่นก็ขยะหมดอะนะ โอเค ใครเปิดตู้นี้ไปนะครับ เมนไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้ แต่ผมว่า ผมว่าหลายคนน่าจะข้ามนะ เออ ส่วนใครที่เปิดไปนะครับ มาขิงได้ เปิดออกไม่ออกนะ ยังไงก็ เม้นมาได้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้นะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณคนที่รับชมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ